สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Battle of Humankind กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของไต้หวันกันดีกว่านะครับ แต่เราเนี่ยไม่ได้จะมาพูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่แล้วกัน ก็เรียกได้ว่าณปัจจุบันเองเนี่ยบริเวณไต้หวันก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในบริเวณที่ตึงเครียดที่สุดในแง่มุมของการเมืองโลกเลยถูกไหมนะครับ เป็นพื้นที่ที่มีโอกาสจะเกิดสงครามมากๆเลยนะครับผม และไต้หวันเองเนี่ยบางคนก็มองว่าเป็นส่วนหนึ่งของจีน บางคนก็มองว่าเป็นประเทศของตัวเอง ซึ่งอันเนี้ยก็แล้วแต่มุมมองของคนละกันนะครับผม เพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีกรณีแบบเนี้ยเกิดขึ้นอยู่หลายที่บนโลกมากๆเลย กับดินแดนที่ต้องการจะแยกตัวเป็นเอกราชขึ้นมา แต่อาจจะติดปัญหานู่นนี้นั้นอยู่เต็มไปหมดนะครับผมก็แล้วแต่คนจะมองแล้วกันว่าจะยอมรับหรือไม่ยอมรับนะครับ แต่ถ้าเรามาดูกันในเวทีโลกเองเนี่ยนะครับผมไต้หวันเองเนี่ยนะครับถามว่าเป็นประเทศไหมก็บอกกันตามตรงแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยไปตัดสินเอาเองนะครับผมคือการจะเป็นประเทศหนึ่งได้เนี่ยโอเคเราต้องมีคุณสมบัติของการเป็นประเทศถูกไหมแต่สิ่งที่มากไปกว่านั้นเนี่ยนะครับก็คือต้องได้รับการยอมรับจากประชาคมโลก แล้วไต้หวันเนี่ยได้รับการยอมรับจากประชาคมโลกไหมนะครับผมอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าความเห็นของผู้คนนะหมายถึงว่าประเทศต่างๆเนี่ยเขารับรองไต้หวันเป็นประเทศไหมคำตอบก็คือมีประเทศที่รับรองอยู่ 12 ประเทศนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยถามว่าทำไมถึงน้อยจังนั่นเป็นเพราะว่าถ้าจะรับรองไต้หวันเนี่ยก็จะมีปัญหากับทางจีนถูกไหมก็เหมือนว่าต้องเลือกแหละว่าจะจีนหรือไต้หวันซึ่งประเทศส่วนใหญ่บนโลกเนี่ยเขาก็เลือกจีนมากกว่าไต้หวันอยู่แล้วนะครับโดยประเทศที่ยอมรับไต้หวันเองเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นประเทศเล็กๆเนาะมีเบลิสกัวเตมาลาเฮติเกาะมาแชลประเทศนาอูรูประเทศปาเลาปารากวัยเซนต์คิตแอนด์เนวิสเซนต์ลูเซียเซนต์วินเซนต์ตูวาลูแล้วก็วาติกันก็จะเป็นประเทศแนวเล็กๆแบบนี้แหละครับแต่อันนี้ก็เป็นแค่เหมือนการยอมรับในระดับนานาชาติละกันนะครับผมในแง่มุมอีกแง่หนึ่งละกันนะการยอมรับในผู้คนความเห็นเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือนกับการยอมรับในระดับชาตินะครับอาจจะมีคนยอมรับไต้หวันมากกว่าที่เราเห็นนั่นเองที่นี้เองเนี่ยนะครับผมเรามาพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตนะเราไม่ได้พูดถึงเหตุการณ์ในปัจจุบัน ไต้หวันเองเนี่ยแน่นอนละในอดีตเป็นส่วนหนึ่งของจีนอย่างแน่นอนแต่ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไต้หวันเคยประกาศเอกราชมาแล้วและไต้หวันเนี่ยก็เคยถูกญี่ปุ่นบุกยึดมาแล้วในวันนี้เนี่ยจะมาเล่าถึงเหตุการณ์การบุกยึดไต้หวันของญี่ปุ่นนะครับแล้วตรงนี้เองเนี่ยมันก็จะควบรวมไปกับเหตุการณ์การประกาศเอกราชของไต้หวันด้วยเรื่องราวเป็นยังไงเรามารับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับเหตุการณ์นี้เองเนี่ยก็เป็นผลมาจาก สงครามที่ชื่อกันว่า Sino-Japanese War หรือว่าสงครามระหว่างจีนกับญี่ปุ่นที่เกิดขึ้นในปี 1894 เหตุการณ์นี้เองเนี่ยมันสืบเนื่องมาจากกบฏในเกาหลีนะครับซึ่งเราต้องเท้าความไปเล่าถึงเรื่องของเกาหลีกันนิดหนึ่งละกันนะเกาหลีในตอนนั้นเองเนี่ยก็ปกครองโดยราชวงศ์โชซอนนะครับผมในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยจีนก็ปกครองโดยราชวงศ์ชิงซึ่งจีนในยุคนั้นเองเนี่ยนะครับผมถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้มีเทคโนโลยีสู้กับตะวันตกได้นะแต่จีนเองก็ยังถือได้ว่าเป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่ถ้าเทียบกับเกาหลีอยู่ดีนะครับผมทำให้เกาหลีเองเนี่ยก็เหมือนเป็นบ้านพี่เมืองน้องกับทางจีนนั่นแหละก็อยู่ใต้อาณัติของจีนแล้วก็คอยขอความช่วยเหลือจากจีนขึ้นมาที่นี้เองเนี่ยมันได้เกิดเหตุการณ์การกบฏที่จะล้มราชวงศ์โชซอนขึ้นมานะครับผมนั่นก็คือกบฏที่ชื่อว่าถงฮักครับ พอเกิดกบฏขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเกาหลีก็ได้ขอความช่วยเหลือไปยังกรุงปักกิ่งนะครับผมว่าส่งความช่วยเหลือมาหน่อยมาช่วยจัดการกบฏหน่อยแต่ในทางกลับกันนี้เองเนี่ยญี่ปุ่นที่กำลังยิ่งใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับผมจักรวรรดิญี่ปุ่น Imperial Japan เนี่ยเพิ่งได้หมู่เกาะคูริวมาในปี 1875 และในขณะเดียวกันเนี่ยก็ได้ขยายดินแดนต่อไปอีกในปี 1879 กับการได้ครอบครองหมู่เกาะริวกิวมาถูกไหมนะครับญี่ปุ่นเองก็เป็นมหาอำนาจในเอเชียเหมือนกันนะถึงแม้ว่าจะมีประเทศเล็กเนี่ยแต่กำลังขยายอิทธิพลอยู่ก็เห็นเลยว่าโอกาสนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสดีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะพลาดไม่ได้ในตอนที่จีนเองเนี่ยได้ส่งทหารกว่า 2,500 คนเข้าไปยังเกาหลีทั้งญี่ปุ่นเนี่ยก็ได้ประท้วงขึ้นมาซึ่งมันก็เป็นเหมือนข้อที่ญี่ปุ่นเนี่ยต้องการจะใช้ในการส่งทหารเข้ามาบ้างเหมือนกันญี่ปุ่นได้บอกว่าทางจีนนั้นได้ละเมิดสนธิสัญญาเทียนจินซึ่งไอ้สนธิสัญญานี้เนี่ยไม่ได้บอกว่าจีนเนี่ยห้ามส่งทหารไปเกาหลีนะแต่ถ้าจีนเนี่ยจะส่งทหารไปเกาหลีอ่ะต้องมาบอกรัฐบาลญี่ปุ่นถึงเหตุการณ์ตรงนี้ก่อนแต่ทีนี้เองเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกถูกไหมเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยแหละจีนทำผิดแล้วญี่ปุ่นก็ได้ข้ออ้างในการที่จะส่งทหารเข้าไปยังเกาหลีต่อจากนั้นไม่นานทหารญี่ปุ่นก็ได้ออกเดินทางจากแผ่นดินใหญ่และเข้าไปยังเมืองอินชอนด้วยจำนวนทหาร 4,000 คนและรวมไปถึงนาวิกโยธินอีก 500 คนแต่การส่งทหารไปแบบนี้เนี่ยก็ใช่ว่าเกาหลีจะพอใจนะครับเกาหลีก็ได้ขอให้ญี่ปุ่นเนี่ยเอาทหารกลับไปซะเอาทหารถอยไปแต่กลายเป็นว่าญี่ปุ่นเนี่ยเข้ายึดกรุงโซลซะเลยซึ่งแน่นอนเกาหลีในยุคนั้นน่ะไปสู้อะไรญี่ปุ่นไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมต่อจากการยึดกรุงโซลเนี่ยก็ได้มีการตั้งคณะรัฐบาลต่างๆขึ้นมาที่จะเข้าข้างทางญี่ปุ่นเป็นรัฐบาลโปรญี่ปุ่นทางจีนเองเนี่ยมีหรือจะยอมนะครับจีนเองเนี่ยก็ออกมาประณามทันทีทันควันเลยว่านี่เป็นรัฐบาลผิดกฎหมายนี่มันไม่ใช่รัฐบาลที่คู่ควรนี่มันไม่ใช่รัฐบาลที่มาตามขั้นตอนและตรงนี้เองเนี่ยนะครับก็ทำให้เกิดการปะทะกันเกิดขึ้นแต่ที่นี้เองเนี่ยนะครับผม ทางฝั่งของจีนเองเนี่ยก็ไม่สามารถสู้กับฝ่ายของญี่ปุ่นได้ ญี่ปุ่นในยุคนั้นเองเนี่ยมีการฝึกทหารที่ดีมากๆ ทหารญี่ปุ่นนั้นมีวินัยมากๆ รวมไปถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเอง ก็มีความทันสมัยยิ่งกว่าฝั่งของจีน ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราจะยังไม่ได้เจาะไปที่รายละเอียดของการต่อสู้เท่าไหร่ แต่เอาเป็นว่าจีนเนี่ยนะครับผมก็รู้ตัวอยู่แล้วว่าสู้ไม่ได้นะครับ ที่นี้เองเนี่ยในระหว่างการต่อสู้ มันก็ได้มีข่าวลือออกมาแล้วว่าจริงๆเนี่ยจุดประสงค์ที่แท้จริงของญี่ปุ่นน่ะก็คือญี่ปุ่นต้องการดินแดนที่มันเป็นของจีนที่มันอยู่ข้างล่างต่างหากและนั่นก็คือเกาะไต้หวันและหมู่เกาะเผิงหูทางจีนเองเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวจะเสียที่ญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นทั้งในการต่อสู้ และรวมไปถึงการเจรจาที่จะสงบศึกลง จีนเองเนี่ยก็ได้ยื้อเวลาครับทำไมถึงจีนต้องยื้อเวลาล่ะ จีนเองเนี่ยก็หวังว่าจะมีมหาอำนาจจากทางยุโรปสักประเทศหนึ่งเนี่ยหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยนะครับผม แต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่เป็นผลอยู่ดีนะครับ ก็ได้มีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้นนั่นก็คือสนธิสัญญาชิโมโนเซกิที่เกิดขึ้นในวันที่ 17 เมษายน ปี 1895 ในสนธิสัญญาชิโมโนเซกินี้นั้น ทางจีนเนี่ยก็ได้ยกไต้หวันและหมู่เกาะเผิงหูให้กับทางญี่ปุ่นนั่นเองครับแต่ตรงนี้เองเนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ้าเรื่องราวจบแล้วเหรอก็คือญี่ปุ่นได้ไต้หวันไปเลยยังหรอกนะครับยังหรอกอันเนี้ยเป็นการแค่ยกให้ในกระดาษเฉยๆนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนไต้หวันเองอ่ะเขาก็ไม่ได้รู้สึกแบบนั้นไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องยอมให้ญี่ปุ่นหรือให้จีนมาปกครองแล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะครับเราดูฝั่งจีนญี่ปุ่นสู้กันไปแล้วคราวนี้เรามาดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่ไต้หวันบ้างดีกว่าในไต้หวันเองเนี่ยแม้ว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของราชวงศ์ชิงอยู่ในตอนนั้นแต่พวกเขาเนี่ยก็มีความคิดเป็นของตัวเองในตอนแรกพวกเขาเนี่ยต้องการที่จะให้ทางรัฐบาลปักกิ่งเนี่ยอย่าไปยอมรับสนธิสัญญาที่ญี่ปุ่นนะมอบมาให้พวกเขาไม่ได้อยากให้ญี่ปุ่นเข้ามาปกครองพวกเขาแต่ทางนี้ทางนั้นเองทางรัฐบาลจีนก็ไม่สามารถทำอะไรกับเรื่องราวตรงนี้ได้และผู้ว่าการของไต้หวันอย่างตัวของถังจินซงก็พยายามจะเรียกร้องไปแล้วแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นผลอะไรนะครับผมสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเกาะไต้หวันนั้นจะถูกยกให้กับญี่ปุ่นภายในช่วงเวลา2เดือนที่กำลังจะมาถึงในขณะเดียวกันนี้เองตัวของซิลเฟิงเจียผู้ซึ่งเป็นเหมือนคู่แข่งของตัวของถังจินซงเนี่ยตัวของเขาเองเนี่ยก็ได้มีแนวคิดที่แตกต่างกันเลยถังจินซงนั้นคิดว่าเราควรจะทำทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะตัดสินใจอะไรก็ตามแต่นะควรจะค่อยๆและทำอย่างระมัดระวังแต่ในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยตัวของชิวเฟิงเจียก็มาในขั้วตรงข้ามเลยนะครับต้องการที่จะให้ไต้หวันเนี่ยประกาศอิสรภาพของตัวเองออกมาไหนๆจีนก็ไม่ช่วยแล้วถูกไหมงั้นเราก็ต้องช่วยตัวเองแล้วล่ะแล้วจากนั้นตัวของชิวเฟิงเจียก็ได้เข้ายึดอำนาจจากตัวของถังจินซงแล้วก็ได้เข้าประกาศให้ไต้หวันนั้นกลายเป็นรัฐ ที่มีอิสรภาพไม่ต้องขึ้นอยู่กับจีนอีกต่อไปแล้วไม่ต้องขึ้นอยู่กับญี่ปุ่นอีกต่อไปแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยก็ไม่ได้ปฏิเสธจีนทีเดียวนะครับถึงบอกว่าจะขอประกาศเอกราชออกมาเนี่ยแต่ก็ยังขอให้จีนเนี่ยนะครับผมคอยช่วยเหลืออยู่พูดง่ายๆก็คือยังยอมรับจีนเป็นลูกพี่อยู่นั่นแหละโดยการประกาศเนี่ยได้ส่งผ่านโทรสารไปนะครับผมได้บอกว่าผู้คนไต้หวันนั้นได้หาทางแก้ปัญหาที่พวกเขานั้นจะต่อต้านการยึดครองของญี่ปุ่นได้แล้วพวกเราประกาศให้ไต้หวันเป็นเอกราชของตัวเองแต่พวกเราก็จะยังอยู่ภายใต้อำนาจของราชวงศ์ชิงอันแสนศักดิ์สิทธิ์พูดแบบนี้แล้วคิดว่าจีนจะดีใจไหมเลยครับจีนเองเนี่ยก็ไม่ได้ดีใจหรอกนะครับผมเพราะว่าจีนเองเนี่ยก็มีประเด็นกับญี่ปุ่นที่มายึดเกาหลีอยู่ถูกไหมจีนเองเนี่ยก็กลัวว่าถ้าไต้หวันประกาศอิสรภาพแบบนี้ญี่ปุ่นไม่ได้เข้ายึดไต้หวันได้โดยดีเนี่ยเดี๋ยวญี่ปุ่นจะไม่ยอมคืนดินแดนตรงคาบสมุทรเหลียวตงมาจะเป็นยังไงเนี่ยจีนเองก็เครียดเหมือนกันครับเมื่อเจอเหตุการณ์แบบนี้เข้าไปซึ่งเหตุการณ์นี้เองสุดท้ายก็จะจบลงได้โดยการเข้ามาแทรกแซงของ3ประเทศนะครับนั่นก็คือรัสเซียเยอรมันฝรั่งเศสในเหตุการณ์ Triple Intervention นะครับผมก็ทำให้จีนเนี่ยได้คาบสมุทรเหลียวตงคืนมาแต่ตรงนี้เองเนี่ยมันไม่ได้เหตุการณ์ที่เกี่ยวกับตรงนี้แล้วเลยครับผมเรากลับมาพูดถึงเรื่องของไต้หวันกันก่อนละกันนะครับหลังจากไต้หวันประกาศเอกราชออกมาเนี่ยไต้หวันไม่ได้ประกาศบอกว่าฉันจะเป็นประเทศไต้หวันนะแต่เขามีชื่ออยู่นั่นเองนะครับผมชื่อประเทศในตอนนั้นก็คือฟอร์โมซาเฮ้ยชื่อมันดูไม่จีนเลยนี่หว่าแล้วชื่อฟอร์โมซามันมาจากไหนกันการประกาศนี้เองเนี่ยได้เกิดขึ้นในวันที่ 23 พฤษภาคมปี 1895 บอกว่าต่อจากนี้เราจะเป็นดินแดนที่ว่า Republic of Formosa หรือว่าสาธารณรัฐฟอร์โมซานั่นเองครับฟอร์โมซาเองเนี่ยเป็นชื่อภาษาโปรตุเกสนะครับผมที่ทางนักเดินเรือโปรตุเกสเนี่ยได้เดินทางมาและเห็นเกาะแห่งนี้ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยได้ย้อนกลับไปเป็น100 ปีแล้วเลยครับผมในตอนที่มาค้นพบเกาะแห่งนี้เนี่ยคือปี 1542 นะครับนักเดินเรือชาวโปรตุเกสเนี่ยเมื่อเจอเกาะไต้หวันก็โอ้เกาะนี้สวยจังเลยพูดออกมาว่าอีลาฟอร์โมซานั่นเองนะครับผมก็คือเป็นเกาะที่สวยงามนะครับเขาก็เลยเอาไอ้คำที่นักเดินเรือโปรตุเกสเคยเรียกเกาะแห่งนี้เนี่ยเอามาตั้งเป็นชื่อเกาะไปเลยนะครับผมก็โอเคต่อจากนี้ฉันคือประเทศฟอร์โมซาเลยละกันแล้วตรงนี้เองเนี่ยเราก็มีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับชื่อไต้หวันเอามาเล่าให้กับทุกคนด้วยนะครับเอาถ้ามันชื่อฟอร์โมซาเนี่ยทำไมมันถึงกลายเป็นชื่อไต้หวันได้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมชื่อไต้หวันเองเนี่ยมาจากการที่ชาวฮอลแลนด์เนี่ยนะครับชาวดัชได้เดินทางมาที่นี่เหมือนกันแล้วก็ได้มาเจอสันทรายที่มันอยู่ตรงอันผิงก็เลยจะตั้งชื่อตรงนั้นเนี่ยว่าไต้หวันนั่นเองนะครับซึ่งคำว่าไต้หวันนี้เองเนี่ยมันมาจากชนเผ่าชนพื้นเมืองที่อยู่ในเกาะแห่งนี้ซึ่งไม่ใช่คนจีนนะคนกลุ่มนี้เนี่ยเรียกกันว่าไทโวอัน people นะครับผมเขาก็เหมือนเรียกกันมาโอเคไทโวอันกันก็ตรงนี้เรียกว่าไต้หวันไปเลยละกันและต่อจากนั้นเนี่ยชื่อไต้หวันก็เริ่มถูกใช้ขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมโดยชื่อไต้หวันเนี่ยถูกใช้จริงๆขึ้นมาเนี่ยในปี 1684 จากการที่มีการตั้งชื่อเขตตรงนั้นเนี่ยว่าเป็นไต้หวันไปเลยนะครับผมก็เป็นไต้หวัน Prefecture ไปครับในตอนนั้น ที่นี้เองเนี่ยเรากลับมาที่เรื่องราวกันต่อดีกว่า หลังจากที่ได้ประกาศว่าโอเคไต้หวันเนี่ยจะไม่อยู่กับจีนอีกต่อไปแล้วนะฉันจะเป็นประเทศฟอร์โมซาแล้วแล้วยังไงต่อเลยครับจีนเองก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับผมก็จัดพิธีในการที่จะมอบเกาะแห่งนี้ให้กับญี่ปุ่นอยู่ดี แต่ด้วยความที่ว่าเอาเกาะประกาศเอกราชไปแล้วถูกไหมเขาก็เลยไม่ได้ไปจัดที่ดินแดนในไต้หวันเลยนะแต่จัดพิธีการส่งมอบเนี่ยในเรือด้วยซ้ำไปแต่นั่นก็เป็นแค่พิธีการส่งมอบแล้วครับ ต่อจากนี้แหละจะเป็นการต่อสู้จริง ๆ แล้ว เมื่อประกาศเอกราชมาแบบนี้แล้วเนี่ยทางญี่ปุ่นเขาก็ไม่ยอมเหมือนกัน ก็ฉันได้สิทธิ์มาจากจีนแล้วนี่ ฉันจะไปยอมให้พวกแกเป็นประเทศฟอร์โมซาได้ยังไง ญี่ปุ่นเองนะครับผมก็ส่งทหารมาเหมือนกัน ซึ่งแน่นอนทางไต้หวันเนี่ยก็ไม่มีทางเลือกนะครับผมนอกจากจะต้องป้องกันตัวเองให้จงได้ ทางญี่ปุ่นนะครับผมได้ส่งทหารมายังตอนเหนือนะครับเหล่าทหารแห่งจักรวรรดิญี่ปุ่นได้ขึ้นฝั่งที่แหลมซานติเอโกซึ่งอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านออดี้ที่อยู่ห่างไปจากเมืองจีหลงแค่ 20 ไมล์เท่านั้นเองนะครับปัญหาของไต้หวันคืออะไรนะครับผมอย่างแรกเลยเนี่ยทหารเนี่ยสู้ญี่ปุ่นไม่ได้อยู่แล้วเลยครับญี่ปุ่นมีทหารมืออาชีพที่ฝึกมาอย่างดี มีวินัยสูงมากๆ และมียุทโธปกรณ์อาวุธที่ทันสมัยมากๆทำให้ทหารญี่ปุ่นเนี่ยดูจะเหนือกว่ากองทัพของทางฟอร์โมซาหรือว่าไต้หวันอยู่แล้ว แต่สิ่งที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ ทางไต้หวันเองเนี่ยไม่ได้เคยรบแบบเป็นระบบมาก่อนนะครับในแต่ละพื้นที่ในแต่ละหมู่บ้าน ก็เหมือนจะมี warlord ของตัวเอง มีนายพลคอยคุมทัพของตัวเองขึ้นมา ซึ่งนายพลเหล่านี้เองเนี่ยคุมกองกำลังของตัวเองก็จริงครับ แต่พวกเขาเนี่ยนะครับผมไม่สนใจที่จะรับคำสั่งจากส่วนกลางทำให้ไม่ได้มีการ coordinate ไม่ได้มีการร่วมมือในการที่จะบัญชาทัพได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหมือนแต่ละคนก็improvise กันเลย แต่ละคนอยากป้องกันหมู่บ้าน แต่ละคนอยากป้องกันเมืองของตัวเองยังไงก็จัดเลยนะครับผมก็คือแยกกันโดยสิ้นเชิงนะครับทำให้มันเป็นการง่ายต่อฝั่งญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก ที่จะมาโจมตีโจมตีโจมตีแป๊บเดียวเนี่ยไต้หวันก็เละไปหมดแล้ว ซึ่งเหตุการณ์ทุกคนก็พอจะเดาได้เลยครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ญี่ปุ่นนั้นได้เข้ายึดเมืองต่างๆได้อย่างรวดเร็ว รวมไปถึงเมืองจีหลงด้วย เส้นทางสู่ไทเปนั้นได้เปิดกว้างแล้ว ซึ่งในช่วงเวลานี้เองเนี่ยผู้คนของฟอร์โมซาก็คงต้องการผู้นำที่จะมารวมใจในการต่อสู้ถูกแม้สู้ตรงๆไม่ได้ งั้นนี่ดีกว่าเราสู้แบบกองโจรดีกว่าผู้คนเนี่ยก็ได้พยายามจะไปร้องขอให้ถังจินซงนั้น มาบัญชากองทัพหน่อยแล้วก็คอยสู้กันแบบกองโจรแต่กลายเป็นว่าถังนั้นปฏิเสธแล้วก็พยายามที่จะเดินทางมาที่จีนแผ่นดินใหญ่นั่นเอง นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับผมนอกจากตัวของถังแล้วเนี่ยตัวของชิวเฟิงเจียที่เป็นคนยึดอำนาจแล้วก็ประกาศให้ไต้หวันเป็นเอกราชออกมาเนี่ยก็ต้องการจะเดินทางไปยังจีนแผ่นดินใหญ่เหมือนกันนะครับโดยเขาเนี่ยบอกว่าเขาไม่ได้จะทิ้งไต้หวัน เขาจะไปหากำลังทหารมาเพิ่มต่างหาก ซึ่งตัวของเขาเนี่ยก็สามารถเดินทางไปถึงจีนแผ่นดินใหญ่ได้จริงๆ ต่อจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีบทบาทสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของจีนด้วยนะครับ แต่เอาเป็นว่าหลังจากเขาเดินทางไปจีนแผ่นดินใหญ่ เขาก็ไม่กลับมาไต้หวันอีกเลย และเมื่อข่าวว่าผู้นำสองคนเนี่ยอ้าวหายไปหมดแล้ว เอายังไงดีล่ะข่าวมันก็แพร่สะพัดไปทั่วเลย ผู้คนก็ตกใจตื่นตระหนกไม่รู้จะทำยังไง เกิดการโกลาหลเกิดการจลาจลขึ้นมาครับมีการออกปล้นมีความวุ่นวายเกิดขึ้นเต็มไทเปไปหมดหายนะครั้งนี้นั้นได้ดำเนินมายาวนานถึง2วันและมีผู้คนเนี่ยเสียชีวิตไปในเหตุการณ์นี้มากกว่า500คนเหตุการณ์นี้จบได้ยังไงนะครับจบด้วยความที่ว่าเหล่าพ่อค้าเนี่ยก็มองแล้วว่าเมืองเมืองนี้มันเละสุดๆไปแล้วอ่ะจะให้ใครมาปกครองก็ได้มันก็ดีกว่าตอนนี้ที่ไม่มีใครปกครองเลยอยู่ดีก็เลยต้องยอมให้ญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาปกครองไทเปอย่างไม่มีเงื่อนไขใดๆและในวันที่17มิถุนาญี่ปุ่นก็ได้ตั้งการปกครองขึ้นมาในไทเปได้สำเร็จหลังจากที่ไทเปได้ถูกยึดครองได้เนี่ยทางตอนเหนือของเกาะไต้หวันก็ได้ถูกยึดครองไปแทบจะทั้งหมดในเวลาอันแสนรวดเร็วแต่ถึงแม้ว่าญี่ปุ่นจะสามารถยึดครองตอนเหนือมาได้เนี่ยนะครับพวกเขาก็ไม่สามารถไปต่อได้เพราะว่ายึดครองดินแดนตอนเหนือเนี่ยมันใหญ่และถูกไหมมันเป็นดินแดนที่กว้างแล้วมันทำให้เกิดการต่อสู้แบบกองโจรของชาวไต้หวันเนี่ยพยายามเข้ามาโจมตีญี่ปุ่นอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าก็ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยช้าลงเป็นอย่างมากในการที่จะดำเนินการยึดเกาะทั้งเกาะให้จงได้และในขณะที่ญี่ปุ่นนั้นกำลังวุ่นอยู่กับเหตุการณ์ทางตอนเหนือทางตอนใต้เองเนี่ยทางไต้หวันก็มีความพยายามจะรวมกองทัพกันขึ้นมาและรวมไปถึงการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ขึ้นมาเพื่อสามารถให้มันปกครองกันไปได้ที่ไถหนานนะครับโดยในคราวนี้เองเนี่ยก็ไปเอาตัวของยงฟูที่เป็นแม่ทัพเข้ามาเป็นประธานาธิบดีแต่ตัวของยงฟูเองเนี่ยก็ปฏิเสธนะครับผมแต่ถึงแม้ว่าจะปฏิเสธตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยก็ยังทำงานอยู่ดีนะครับผมก็เรียกได้ว่ามีการจัดตั้งรัฐบาลอะไรต่างๆขึ้นมาพยายามสร้างระบบให้กับไต้หวันขึ้นมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบสแตมป์แล้วก็รวมไปถึงธนบัตรต่างๆก็ได้ถูกสร้างขึ้นมาในขณะที่ประเทศเกิดใหม่อย่างฟอร์โมซาเริ่มที่จะปกครองตัวเองได้หน่อยหนึ่งแล้วเลยครับแต่มันก็เทียบไม่ได้เลยนะครับผมกับทางฝั่งของญี่ปุ่นที่ส่งทหารมาในตอนนี้เนี่ยอยู่ในเกาะไต้หวันรวมกันแล้วเนี่ยกว่า 50,000 คนแล้วนะครับนั่นเท่ากับว่าความพยายามของฟอร์โมซาเนี่ยมันดูจะล้มเหลวทั้งหมดเลยอย่างนั้นหรอคำตอบก็คือใช่นะครับถึงแม้ว่าญี่ปุ่นจะวุ่นอยู่กับการต่อสู้แบบกองโจรในตอนเหนือแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยด้วยจำนวนทหารที่เก่งกว่ายุทโธปกรณ์ดีกว่าและมากกว่ามีจำนวนทหารสูงถึง 50,000 คนน่ะที่เหลือจะไปสู้อะไรได้ล่ะผ่านไปประมาณ1เดือนเนี่ยนะครับในช่วงเดือนตุลาคมญี่ปุ่นก็ได้ดันแนวรบมาจากทางเหนือแล้วก็มาจากทางใต้ด้วยนะครับเพื่อเข้าประชิดไถหนานตัวของยงฟูนั้นรู้ดีว่าสู้ไปยังไงเนี่ยก็ไม่ชนะอยู่แล้วนะครับผมนี่เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ยังไงก็ต้องโดนญี่ปุ่นอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นแทนที่จะต้องเสียเลือดเสียเนื้อเนี่ยยอมเลยดีกว่าตัวของยงฟูก็เลยได้ส่งจดหมายไปหานายพลของญี่ปุ่นอย่างตัวของคาบายามะซูเกโนริโดยเนื้อความเนี่ยก็ได้บอกว่าไต้หวันนั้นจะยอมจำนนต่อทางญี่ปุ่นแต่ทางญี่ปุ่นก็ปฏิเสธอยู่ดีนะครับผมซึ่งยงฟูเองเนี่ยเห็นท่าไม่ดีและอยู่ไปยังไงก็ไม่รอดแน่ๆงั้นตามไอ้2คนที่มันหนีไปแล้วดีกว่าอ่ะงั้นเราไปจีนแผ่นดินใหญ่ดีกว่านะครับผมซึ่งการไปในครั้งนี้เองเนี่ยก็หวุดหวิดสุดๆเลยเพราะว่าทางญี่ปุ่นก็ได้ส่งเรือมาตามล่าอย่างเรือยาเยยามะด้วยนะแต่สุดท้ายเองเนี่ยก็ไม่สามารถระบุได้ว่ายงฟูคือใครกันแน่เพราะว่ายงฟูเองเนี่ยได้ปลอมตัวเป็นคนธรรมดาได้ปลอมตัวเป็นคนจนทั่วไปทำให้ไม่สามารถระบุตัวได้และสุดท้ายตัวของยงฟูก็สามารถเดินทางไปยังจีนแผ่นดินใหญ่ได้สำเร็จซึ่งเมื่อทุกคนทิ้งไต้หวันแบบนี้ไต้หวันจะมีใจสู้อะไรนะครับก็ยอมสิครับผมและในวันที่ 21 ตุลาคม ปี 1895 ไทหนานนั้นก็ได้ยอมจำนนให้กับญี่ปุ่นและในอาทิตย์ต่อมาทั้งญี่ปุ่นก็ได้ประกาศว่าณตอนนี้ทั้งเกาะไต้หวันนั้นได้ตกอยู่ภายใต้การปกครองของญี่ปุ่นแล้วรวมไปถึงหมู่เกาะเผิงหูด้วยก็เรียกได้ว่า <laughs> คนไต้หวันนี่ซวยจริงๆนะครับผมกับเหตุการณ์นี้เนี่ยคือซวยที่ตรงไหนซวยตรงที่อีผู้นำ3คนเนี่ยมึงหนีหมดเลยนะครับผมหายไปหมดเลยนะครับไม่มีใครอยู่ช่วยเกาะเลยนะครับผมแล้วเกาะจะไปสู้ยังไงได้เลยครับยิ่งเจอกับทหารที่เก่งกว่าอาวุธดีกว่าจำนวนก็เยอะถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็มีหนทางเดียวนั่นแหละก็คือแพ้อะไรครับผมมองไม่เห็นชัยชนะตั้งแต่เริ่มต้นเลยในศึกนี้ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับนี่คือเหตุการณ์การบุกไต้หวันของญี่ปุ่นในปี 1895 นะครับผมเป็นเหตุการณ์ที่ญี่ปุ่นได้เข้ายึดไต้หวันหลังจากที่ได้รับการส่งมอบโดยจีนแล้วแต่ไต้หวันปฏิเสธแล้วก็ประกาศเอกราชตัวเองกลายเป็นฟอร์โมซาออกมาเลยนะครับผมก็หวังว่าจะเป็นเกร็ดความรู้ในหน้าประวัติศาสตร์ที่ทุกคนชอบกันนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนกับรายการ Battle of Humankind ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับผมถ้าท่านผู้ชมอยากจะสนับสนุนช่องในตอนนี้เองเนี่ยก็อาจจะเอาคลิปนี้ไปแชร์ให้กับเพื่อนๆหรือกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ก็ช่วยเหมือนกันนะครับผมกด subscribe ช่องเราก็ช่วยนะก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยสนับสนุนกันผมจะได้สามารถเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจแบบนี้ให้กับทุกคนฟังไปได้เรื่อยๆอีกนั่นเองก็มีความสุขมากๆเลยนะครับที่ได้เอาความรู้แบบนี้มาเล่าให้กับทุกคนฟังกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองถ้าใครเนี่ยมีความรู้ที่เยอะกว่านี้รู้เรื่องราวนี้ละเอียดกว่านี้ก็มาคอมเมนต์เพิ่มเติมเสริมมาแบ่งปันความรู้กันได้ตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับบางทีเนี่ยยิ่งเป็นชื่อจีนๆนะอาจจะอ่านชื่อผิดด้วยซ้ำไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยก็อย่าลืมมาแก้ให้ด้วยนะถ้าผมอ่านชื่อผิดอะไรไปเพราะว่าผมอ่านชื่อจีนไม่ค่อยเป็นนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันวันนี้ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Battle of Humankind บ๊ายบายครับสวัสดีครับ